โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อลูกนั้นไปถึงสภาพคามาทิตของลูก ลูกก็จะไปสู่แผ่นดินของวิษณุได้ ลูกๆผู้ที่ผ่านด้วยเกียรติเท่านั้นจะกลับมาคามาทิต คำถาม ความพยายามอะไรที่พ่อทั้งสองทำกับลูกๆคำตอบทั้งบับและดาดานั้นเพียรพยายามที่จะทำให้ลูกๆนั้นกลับมามีค่าต่อสวรรค์ มีคุณธรรมอย่างสมบูรณ์ สิบหก องศาสมบูรณ์เต็ม มันเหมือนกับว่าลูกนั้นได้รับเครื่องยนต์สองเครื่อง ท่านนั้นสอนลูกในการศึกษาที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์เช่นนั้นที่ลูกนั้นจะได้รับอำนาจปกครองของลูก ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะเฝ้าดูฉากการนองเลือดโดยปราศจากเหตุในตอนจบ ลูกชิบชักตีจะต้องมาเป็นผู้ที่ไร้ความกลัวอย่างมากๆโดยการมีการจดจำของผู้ทรงอำนาจลูกสามารถเอาพลังจากท่านได้ จุดที่สองจงกลับมาบริสุทธิ์และทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงในการที่จะทำผู้อื่นนั้นให้บริสุทธิ์ จงมาเป็นผู้ที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้น จงเป็นไม้เท้าให้กับคนตาบอดและแสดงให้ทุกคนเห็นหนทางที่จะไปบ้าน พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ละทิ้งที่แท้จริงและมีประสบการณ์อยู่อย่างทัดเทียมและสมบูรณ์พร้อมโดยการจบสิ้นสำนึกฉันหรือของฉัน ในทุกๆวินาทีและในทุกความคิดให้จดจำบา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 จบสิ้นสำนึกฉัน เมื่อไม่มีฉันก็ไม่มีของฉัน ธรรมชาติของฉัน สันสกาของฉัน ธรรมชาติของฉัน งานของฉัน หรือหน้าที่ของฉัน ชื่อของฉัน เกียรติของฉัน เมื่อสำนึกฉันนี้และของฉันจบสิ้นไป ก็ต่อมาก็จะมีความทัดเทียมและสมบูรณ์พร้อมได้ การละทิ้งฉันและของฉันนั้นเป็นความยิ่งใหญ่และเป็นการละทิ้งที่ละเอียดอ่อนที่สุด เมื่อลูกนั้นสังเวยม้าของสำนึกฉันเข้าไปใน ไฟบูชายัญของอัชวามัก แล้วการสังเวยสุดท้ายก็จะถูกให้ แล้วกลองแห่งชัยชนะต่อมาก็จะถูกตีขึ้นมา คติพจน์การพูดฮาจี้ฮาจี้ครับครับ และ ยื่นมือของความร่วมมือออกไปก็หมายถึงการสวมใส่พวงมาลัยของพร อัจฉะ โอมชานติ